สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์โดยครูอมรเช่นเดิมนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรายังอยู่ในเรื่องเดิมก็คือเรื่องของการหารนั่นเองค่ะ ค่ะนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนจบบทนี้แล้วนักเรียนสามารถที่จะ หาผลงานและก็เศษในประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารที่ตัวตั้งไม่เกินสองหลักตัวหารหนึ่งหลักโดยผลหารมีหนึ่งหลักนะคะ ข้อสองก็คือนักเรียนสามารถหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารที่ตัวตั้งไม่เกินสองหลักตัวหารหนึ่งหลักโดยที่ผลหารมีค่าหนึ่งหลักนะคะ ข้อที่สามนักเรียนสามารถแสดงวิธีการหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการหารและก็สร้างโจทย์ปัญหาการหารได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูจะขึ้นเรื่องของโจทย์ปัญหาการหารนั่นเองนะคะอ่าอย่างเช่นข้อแรกนะคะแม่มีขนมตาลยี่สิบสี่ชิ้นจัดใส่กล่องกล่องละสามชิ้นแม่จัดขนมตาลได้กี่กล่องนะคะอ่าสิ่งที่โจทย์ถามก็คืออะไรคะ อ่านั่นก็คือแม่จัดขนมตาลได้กี่กล่องนั่นเองนะคะส่วนสิ่งที่โจทย์บอกก็คืออะไรคะ อืมถูกต้องนะคะนั่นก็คือแม่มีขนมตาลยี่สิบสี่ชิ้นจัดใส่กล่องกล่องละสามชิ้นนั่นเองนะคะนักเรียนสามารถที่จะแยกได้นะคะว่าโจทย์ถามอะไรโจทย์บอกอะไรนะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็มาวิเคราะห์โจทย์กันนะคะก็คือเอาไปทำอะไรกันคะอ่าก็เอายี่สิบสี่หารด้วยสามนั่นเองนะคะ เขียนเป็นอ่าประโยคสัญลักษณ์ก็ได้ยี่สิบสี่หารสามเท่ากับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะคะอ่านักเรียนก็ดูซิยี่สิบสี่หารสามได้เท่ากับเท่าไหร่คะอ่าก็คือ ท่องสูตรคูณแม่สามนะคะสามคูณอะไรได้ยี่สิบสี่คะอ่าถูกต้องค่ะนั่นก็คือสามคูณแปดได้ยี่สิบสี่นะคะเพราะฉะนั้นเวลาตอบก็จะตอบได้ว่าแม่จัดขนมตาลได้แปดกล่องนั่นเองนะคะถ้านักเรียนจะตรวจคำตอบนะคะนักเรียนสามารถที่จะเอา คำตอบก็คือผลหารที่ได้ไปคูณกับตัวหารนะคะก็คือแปดคูณสามได้เท่ากับยี่สิบสี่นะคะ แสดงว่า คำตอบเราถูกไหมคะถูกต้องแล้วค่ะ อ่าเรามาดูตัวอย่างถัดมานะคะแม่มีขนมกล้วยสามสิบสองชิ้นนะคะจัดใส่ถุงถุงละห้าชิ้นแม่จัดขนมกล้วยได้กี่ถุงและเหลือขนมกล้วยกี่ชิ้นนะคะอันนี้จะเป็นโจทย์ปัญหาการหารที่อ่าอาจจะเหลือเศษนะคะเพราะว่ามันถามสองคำถามนะคะก็คือแม่ค้าจัดขนมกล้วยได้กี่ถุงและก็เหลือขนมกล้วยกี่ชิ้นนั่นเองนะคะสิ่งที่โจทย์ถามก็คืออะไรคะแม่จัดขนมกล้วยได้กี่ถุงและเหลือขนมกล้วยกี่ชิ้นนะคะส่วนสิ่งที่โจทย์บอกก็คืออะไรคะอ่านั่นก็คือแม่มีขนมกล้วยสามสิบสองชิ้นนะคะจัดใส่ถุงถุงละห้าชิ้นนั่นเองค่ะ อ่าเรามาดูวิธีการทำนะคะ เราก็ เขียนออยู่ในรูปของประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ก็คือ สามสิบสอง หาร ห้า เท่ากับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะอ่าเราก็ต้องสูตรคูณแม่ห้านะคะห้าคูณอะไรได้ สามสิบสอง มีไหมคะ ไม่มีนะคะ ก็ใกล้เคียงก็คือห้าคูณหกนะคะหกคูณห้าได้ สามสิบ นะคะ สามสิบ นับต่ออีกเท่าไหร่คะถึงจะได้ สามสิบสองอ่านับต่ออีกสองนะคะ ก็คือได้เศษสองนั่นเองนะคะ แต่เวลาตอบเราจะไปตอบอ่าได้หกเศษสองไหมคะ ไม่ได้นะคะ เราก็ต้องตอบว่าแม่จัดขนมกล้วยได้หกถุง และก็เหลือขนมกล้วยสองชิ้นนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับการตรวจคำตอบนะคะ ก็คือให้นักเรียนเอาหกไปคูณห้านะคะ ได้เท่ากับสามสิบ จากนั้นก็ไปบวกกับเศษอีกสอง ก็กลายมาเป็นสามสิบสองนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ